สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมา พามาแนะนำให้รู้จักกับไผ่หก นะครับ ซึ่งทางเหนือเขาจะเรียกไผ่หกนะฮะ แล้วก็บางพื้นที่จะเรียกพวกไผ่บง นะครับ บงยักษ์บ้าง ไผ่เปาะบ้างนะครับ ก็แล้วแต่พื้นที่ นะครับ ผมขอใช้ชื่อว่าเป็นไผ่หกก็แล้วกัน นะครับ ไผ่กอนี้นะครับ อายุประมาณ นะครับ 30 กว่าๆนะครับ ก็เท่าๆกับอายุผมเลยนะ เพราะว่าปลูกตอนนี้ผมยัง เล็กๆเลยนะฮะ ตั้งแต่ผมเกิดเลย ก็ว่าได้นะครับ ข้อดีของไผ่ตัวนี้นะครับ คือ ในเรื่องของการใช้ลำ นะครับ การใช้ลำเลย ลำเป็นลำๆ เอามาทำเป็นงานโครงสร้าง นะครับ งานเฟอร์นิเจอร์ นะครับ โครงสร้างงานเฟอร์นิเจอร์ ต่างๆนะครับ ใช้งานได้ดีนะครับ แล้วก็ ลักษณะของไผ่ตัวเนี้ย เราจะดูยังไงให้รู้ว่าเป็นไผ่หกเนี่ย จาก หลายๆท่านที่ นำเสนอมานะครับ ก็คือ ไผ่ตัวนี้เนี่ยมันต่างจากไผ่ตรงนิดหน่อย นะครับ ถ้าดูลำแก่ๆแล้วเนี่ย ถ้าดูลำแก่ๆนะครับ เห็นไหมฮะที่มันออก มี ที่เขาเรียกอะไร เป็นลายจุดด่างๆนะฮะ อันนี้เนี่ยคือ ไม่ต่างกันเลยกับไผ่ตรงนะครับ เหมือนกันเลย นะครับ คือไผ่ตัวนี้เนี่ยมันมาแนวเดียวกับไผ่ตรง นะครับ ซึ่ง มันต่างกันจริงๆตรงที่ว่าเราจะดูในเรื่องของหน่อไม้นะครับ ไผ่ตรงเนี่ยเวลาหน่อมันขึ้นมามันจะดำ นะครับ หน่อมันขึ้นมามันจะดำ แล้วก็หนา กว่าไผ่หกเนี่ย นิดนึง นะครับ เนื้อมันจะแน่นกว่าหน่อยหนึ่ง นะครับ แต่ว่าไผ่หกบางกอ ก็แยกแทบไม่ออกเลยถ้าเกิดดูจากลำ นะครับ เราต้องดูหน่อนะครับ เพื่อให้ความชัวร์ที่สุด นะครับ เห็นไหมฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นลำที่แก่แล้วนะครับ ที่มันด่างๆเยอะๆนะฮะ แก่แล้วนะครับ การใช้งานลำเนี่ย ก็ใช้งานดีนะครับ ทุกวันนี้ผมก็เอามาทำเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์นะฮะ แล้วก็ โครงสร้างบ้างนะครับ ไผ่หกเนี่ยมีการขายกิ่งพันธุ์ ไม่ใช่กิ่งพันธุ์ ซึ่งเป็นเมล็ดเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็อยากจะฝากไปยังเพื่อนๆเนี่ย ก่อนจะซื้อนะฮะ พยายามดูแหล่งที่มาให้ชัดเจน นะครับ ถ้าเราปลูกจากเมล็ดเนี่ยโอกาสที่มันจะโตไวเนี่ยมันยากนะฮะ มันใช้เวลาค่อนข้างจะนาน นานมากๆเลยจากเมล็ดเนี่ย แต่เราก็ต้องมาลุ้นว่าไผ่หกเนี่ยมัน ว่าไผ่หกที่เราซื้อมาเนี่ยมันจะสวยหรือเปล่า นะครับ อันนี้คือจากประสบการณ์ตรงของผมเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าผมไปเอามาจากเมล็ดเนี่ยปลูกเนี่ย ที่ขึ้นดีเนี่ยแทบไม่มีเลยนะครับ ส่วนมากจะไม่ค่อยดี นะครับ นี่เลย อย่างที่บอกนั่นแหละครับว่ามันดูไม่ออกเลยว่า ตรง หรือหก มันต่างกันอย่างไร ในเมื่อลำมันขึ้นมาแบบลำใหญ่แล้วนะฮะ ต่างกันแค่หน่อไม้อย่างเดียวนะครับ หน่อไม้ของไผ่หกเนี่ยมันจะเป็นสีชมพู นะครับ สีมันออกสีชมพูเลย นะครับ นี่ฮะดู อันนี้ก็ มันจะมีกาบที่ค่อนข้างที่จะ ใหญ่มากนะครับ ลำอันนี้ผม คือเมื่อก่อนเนี่ยผมไม่ได้อยู่นะครับ ผมก็เลย ไม่ค่อยได้ดูแลกอนี้ นะครับ มันก็เลยแบบคนเอาขยะมาทิ้งบ้างอะไรบ้างนะฮะ แต่ทีนี้ผมกลับมาแล้ว ก็คิดว่าจะพยายามเคลียร์ แล้วก็ตรงนี้จะให้เป็นจุด ที่แบบมาถ่ายรูปอะไรใต้กอไผ่อะไรประมาณนี้นะฮะ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ไม้ไผ่ กว่าจะได้กอขนาดนี้ใช้เวลาเป็น10 ปีนะครับ ไม่ใช่น้อยนะครับ ใช้เวลาค่อนข้างเยอะอยู่ นะครับ แล้วก็ไผ่หกเนี่ยมีความต้องการ หรือไผ่ตรงเนี่ยมีความต้องการของตลาดเยอะมาก นะครับ มีความต้องการเยอะมากในท้องตลาดเนี่ย เพราะว่า คนปลูกแบบจริงจังเยอะจริงๆมันไม่ค่อยมีนะครับ ก็อาจจะเริ่มมีบ้าง แต่ก็ต้องใช้เวลาอีกหลายปีกว่าที่เราจะตัดได้ นะครับ ขนาดลำ กอนี้เนี่ยครับผมวัดขนาดลำได้จริงๆเต็มที่อยู่ที่ประมาณ7นิ้ว นะครับ7นิ้ว 7นิ้วก็ถือว่าเป็นขนาดที่ค่อนข้างใช้ได้เลยทีเดียว นะครับ แล้วก็ ช่วงโคนก็ค่อนข้างจะหนา นะครับ ไผ่แต่ละกอลักษณะเด่นไม่เหมือนกันนะครับ ทุกคนดูนะ นี่ อันนี้ความสูงเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ20 เมตรนะครับ 18 เกือบ20 ไม่เกิน20นะฮะไม่เกิน ดูฮะ นี่ผม อันนี้ก็ผมก็จะเดี๋ยวผมจะสางกออีกเพิ่มอีกนะฮะแล้วก็คือแต่งกอนะครับไอ้ลำที่ขึ้นไปอยู่ข้างๆแตกข้างผมตัดออกให้หมดเลยนะครับผมจะเหลือไว้ลำที่มันขึ้นตรงๆนะครับมันจะได้ดูสวย นะครับ สุดท้ายก็คือไผ่หกตัวนี้เนี่ย เป็นไผ่ที่น่าสนใจอีกหนึ่งตัวนะครับที่น่าเล่นมาก ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับมีพื้นที่ในการปลูกเยอะเนี่ย หาแหล่งที่ไม้ชัดเจนนะครับแล้วก็เอามาปลูกให้เยอะที่สุด แล้วก็วางแผนการปลูกให้ดีนะครับอนาคตมันจะกลายเป็นเงินล้านนะครับมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะผมบอกเลยนะครับ ผมหาซื้อไม้ไผ่ยากมากบางที่ ยากจริงๆ ถ้าเราไม่มีคนซื้อแต่เราทำผลิตเองแปรรูปเอง ยิ่งดีครับ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ไผ่หก หรือไผ่ตรง นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะครับให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ อย่าลืมกด Subscribe นะครับสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ๆนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม